วันนี้จะมาพูดถึงแนวข้อสอบเวชกรรมไทยปฏิบัตินะคะ เรื่องแรกเลยที่ต้องดูก็คือการตรวจร่างกาย ซึ่งอยู่ในบทที่ แปด ของตำราเวชกรรมไทยเล่มสองนะคะ เพราะออกสอบทุกปีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ตัวอย่างของข้อสอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะถามวิธีการตรวจหัวใจหรือหัตถยังค่ะ ส่วนในปีก่อนหน้านั้นก็จะถามเรื่องการตรวจตับหรือยักกะนัง ซึ่งการตรวจตับเนี่ยมีออกข้อสอบถึง สาม ปีเลยนะคะ เท่าที่หาข้อมูลได้ในตอนนี้คือปี สองห้าหกห้า สองห้าหกสอง และ สองห้าห้าเก้า ค่ะ ส่วนรองลงมาก็คือการถามเรื่องการตรวจม้ามค่ะ หรือวักกัง ออกสอบในปี สองห้าหกศูนย์ และปี สองห้าห้าแปดทับหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนนะคะ สภาจะเปิดสอบไปประกอบวิชาชีพ สอง ครั้งก็ค่ะ ก็เลยมีทับหนึ่งทับสองนะคะ นอกจากนั้นก็ออกสอบเรื่องการตรวจเส้นสุมนานะคะ ในปี สองห้าหกสาม มีการออกเรื่องการตรวจเส้นอัสดากาศในปี สองห้าหกหนึ่งทับสอง นะคะ ส่วนปี สองห้าหกหนึ่งทับหนึ่ง เนี่ย ก็จะออกสอบเรื่องการตรวจความร้อน ความร้อนของร่างกาย ตรวจร่างกายนะคะ ในปี สองห้าห้าแปดทับสอง เนี่ย ก็จะถามเรื่องการซักประวัติขั้นตอนการรักษานะคะ ต่อไปก็จะขอยกตัวอย่างแนวข้อสอบปี สองห้าหกหก มาให้ฟังนะคะ ข้อแรกถามถึงวิธีการตรวจหัวใจ โดยในครั้งนี้จะมีตัวเลือกมาให้หลายวิธีนะคะ มีทั้งตัวหลอกและตัวที่ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างเช่นมีวิธีของการตรวจตับ วิธีตรวจปอด วิธีตรวจหัวใจมาให้ แล้วให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาสองตัวเลือกนะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือการตรวจหัวใจวิธีที่หนึ่ง คือตรวจด้วยนิ้วมือ โดยเอานิ้ววางตรงระหว่างซี่โครงอันที่สี่กับห้าในทรวงอกซ้าย ราวนมและสะบักซ้ายนะคะ ส่วนวิธีตรวจหัวใจวิธีที่สองก็คือใช้สายยางฟังที่ระหว่างซี่โครงอันที่สี่กับห้าต่อไปเป็นคำถามข้อที่สองนะคะ ถามว่าหัวใจปกติเต้นอย่างไร คำตอบก็คือเต้นเสียงดังตุบตุบเสมอกันไม่เร็วไม่ช้า ส่วนคำถามข้อที่สามนะคะ ถามว่าเสียงเต้นดังฟืดฟืดแฟดแฟดคล้ายท่อแป๊บรั่ว เป็นอาการของ
โรคใด คำตอบก็คือโรคหัวใจฝ่อค่ะ ในครั้งหน้าก็จะมีแนวข้อสอบมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ